หอมหัวใหญ่ วัตถุดิบ ไข่สี่ฟอง น้ำปลา เกลือเล็กน้อย มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ กระเทียม น้ำส้มสายชู ครึ่งช้อนชานะคะ วิธีทำ ตีไข่ใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ตีให้แหลกก่อน แล้วเราก็ใส่หอม หอมใหญ่ มะเขือเทศ กระเทียม เกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชูเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำปลา ตีให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันเสร็จแล้ว ตั้งน้ำมันพอใส่พอประมาณ ร้อนๆนะคะ ไม่ต้องถึงขั้นเดือดนะคะ พอร้อนๆก็เทไข่ใส่ลงไป แล้วเราก็ปิดฝานะคะ พอไข่เซ็ตตัวได้แล้ว เราก็เปิดฝาออกนะคะ แล้วก็ใช้ทัพพีกับไข่นะคะ เพื่อให้สุกอีกด้านหนึ่ง ตักไปวัดได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ